สวัสดีค่ะเพื่อนๆสำหรับคลิปวันนี้นะคะเราจะพามาชมสวน ข้างบ้านอยู่ที่บ้านนะคะแต่ว่ามันมีพื้นที่ไม่ใหญ่นะคะเราได้ปลูกต้นไม้ ดอกไม้อยู่ในกระถางเพราะว่ามันเป็น อาคารพาณิชย์เนาะมันก็เลยไม่สามารถที่จะปลูกอะไรได้มากมายไม่มีพื้นที่มากก็ลองมาชมดูนะคะว่ามันมีอะไรบ้างนะคะ ตามมาเลยนะคะเพื่อนๆค่ะบริเวณรอบๆหน้าบ้านนะคะ ที่บ้านก็จะต้องปลูกต้นไม้อย่างเงี้ยค่ะใส่กระถางเอาไว้เพราะว่า ไม่มีพื้นที่เป็นถนนติดถนนค่ะ ดอกบัวก็ใส่ในกระถาง เพื่อนๆจะสงสัยว่าทำไม ต้องมีตะแกรงใช่ไหมคะนี่ตะแกรงตะแกรงปิด ตะแกรงปิดทั้งสองบ่อ บ้านเพื่อนบ้านก็บ้านเพื่อนบ้านก็ต้องมีตะแกรงค่ะ สาเหตุก็เพราะว่า น้องหมาค่ะดึกๆน้องหมาจะชอบมาลงอ่างแช่น้ำอาบน้ำตอนดึกๆค่ะ ก็เลยทำให้ดอกบัวที่บ้านน่ะเดี๋ยวมันจะตายซะก่อนเราก็เลยเราต้องเอาตะแกรง มาปิดเอาไว้นะคะแต่ถึงกับปิดนี่ ก็ยังลงไปตื่นมาเนี่ย ตะแกรงลวดนี่ จมลงไปในบ่อเลยค่ะ ไม่รู้จะทำยังไงดีค่ะกับน้องหมา ตัวใหญ่ด้วยอ่ะทีนี้มาดูด้านข้างๆบ้านนะคะอันนี้นะคะจะเป็นต้น เอ่อ อะไรดอกอัญชันดอกอัญชันแล้วก็ จะมีข่าด้วยนะคะเราปลูกข่าแต่ว่ายังไม่เคยได้กินเนี่ยค่ะข่าต้นข่า เห็นไหมคะ ต้นข่าแล้วก็ จะมี เสาวรสค่ะเสาวรสยังไม่มีลูกเสาวรสนะคะ ก็จะมีอะไรอีก ไม้สมุนไพร ก็จะเป็น ว่านหางจระเข้ มีดอกไม้ประดับด้วยดอกมะลิ คุณนายตื่นสายเราจะปลูกหลายๆสีค่ะเราชอบชอบดอกคุณนายตื่นสายมากเลย นะคะ แล้วก็มีเนี่ยค่ะ หนุมานประสานกายเนาะ กับต้นนี้ วอเตอร์น้ำ นะคะ เนี่ยค่ะ จะอยู่แต่ในกระถางค่ะเพราะว่า มันเป็นถนน นะคะ ซึ่งจะ เอาใบกะเพรามาลงไปขอ เพื่อนเพื่อนมาก็เลยเพิ่งเอามาลงก็จะเหี่ยวๆหน่อยนะคะ ยังไม่ฟื้นค่ะ นี่ค่ะสำหรับ นางเอกนางเอกเลยค่ะต้นนี้ค่ะ เพื่อนรู้จักไหมคะต้นนี้ค่ะ ต้นผักไชยาค่ะเพื่อนๆผักไชยา ผักไชยาหรือเราเรียกกันว่า คะน้าเม็กซิกันคะน้าเม็กซิโกหรือว่าที่รู้จักกันดีในคนไทยนะคะนิยมเรียกก็ว่าเรียกว่าเอ่อ ต้นผงชูรสนะคะต้นผงชูรส ลักษณะต้นก็จะเป็นต้นไม้พุ่มค่ะเพื่อนๆต้นไม้พุ่มแล้วก็มีใบเป็นแฉกแฉกสามแฉกสี่แฉกนะคะ ขอบใบก็จะเป็นแฉกแฉกเงี้ยค่ะ เนี่ยค่ะคล้ายๆใบมะละกอเลยนะคะ ลำต้นจะสูงประมาณ สองถึงหก เมตรนะคะเพื่อนๆ ใบเนี่ยเราเอามาทำกับข้าวมา ทำเป็นอาหารได้นะคะเพื่อนๆใบไม่มีรสขมนะคะกินง่ายไม่มีกลิ่นเหม็นเขียวด้วยค่ะ แล้วก็เรามาดูนะคะว่า สรรพคุณเขามีอะไรบ้างนะคะต้นผงชูรส หรือต้นไชยาเนี่ยนะคะก็จะมีโปรตีนสูงวิตามินแคลเซียมโพแทสเซียมเหล็ก แล้วก็มีสารต้านอนุมูลอิสระด้วยนะคะ มีคุณค่าทางโภชนาการนะคะสูงมากค่ะเพื่อนๆสูงกว่าผักโขมถึงสองเท่าเลยนะคะต่อไปเราก็ไม่ต้องกินผักโขมแล้วค่ะ มันแพงค่ะต้นนี้เลยค่ะเพื่อนๆเราปลูกใส่กระถางนะคะ เนี่ยค่ะ ไปขอเข้ามาตอนนั้นไปขอเข้ามากิ่งกิ่งเล็กๆแล้วก็ชำใส่กระถางแล้วก็ขึ้นเลยค่ะขึ้นง่ายค่ะเพื่อนๆสามารถปลูกได้ที่บ้านนะคะ ประโยชน์นะคะของผักของผักไชยาหรือผักผงชูรสเนี่ยนะคะ มากมายมหาศาลเลยค่ะ มีประโยชน์นับอนันต์มากเลยค่ะเพื่อนๆ ผักไชยานะคะเวลาเรารับประทานนะคะ ส่วนมากเราจะใช้รับประทานส่วนยอดและส่วนใบนะคะ โดยการเด็ด ยอดอ่อนออกมาแล้วก็ปอกเปลือก ออกนะคะในเมืองไทยเราเนี่ยส่วนมากจะนิยมทำเอ่อเป็นผัดไชยาน้ำมันหอย ผัดไชยาผัดไข่ หรือทำเป็นผักราดหน้าผัดซีอิ๊วแกงส้มต่างๆนะคะลวกจิ้มกับน้ำพริกก็ได้นะคะเพื่อนๆเนี่ยค่ะ เดี๋ยวมาดูดอกดอกลักษณะดอกเขานะคะ อ่านี่ดอกดอกดอก ดอกเขาจะเป็นดอกสีขาวชูขึ้นมาอย่างนี้นะคะ แล้วก็ในดอกในช่อดอกก็จะมีดอกเล็กๆอีกสีขาวๆอยู่อย่างเงี้ยค่ะ เวลาเราจะทำอาหารนะคะควรที่จะเออเด็ดเด็ดไว้คืนนี้ก่อนค้างคืนเพราะว่าในใบในในใบเขาว่าจะมีน้ำยางเนี่ยค่ะจะเด็ดให้ดูนะคะ เห็นไหมคะเป็นยางของค่ะ ต้นไชยานะคะ ก็มีพิษนะคะที่ควรระวังมากๆก็คือ เอ่อ จะเป็นสารจำพวกไซยาไนด์นะคะ อยู่ในใบอยู่ในลำต้นนะคะ ดังนั้นนะคะเพื่อนๆ เวลาที่เพื่อนๆจะรับประทานนะคะ หรือนำไปปรุงอาหารนะคะ ก็ควรที่จะ ทำให้สุกก่อน ไม่ควรที่จะกินใบสดนะคะ โดยที่ว่าใบอ่อนๆ ควรจะปรุงให้สุกด้วยความร้อน ห้า นาทีขึ้นไปนะคะ ส่วนใบแก่ๆนะคะ เพื่อนๆ ก็ปรุงให้สุกด้วยความร้อนนานถึง สิบถึงสิบห้า นาทีเลยนะคะ แล้วก็ข้อควรระวังก็คือห้ามต้มในภาชนะที่เป็นอลูมิเนียมเด็ดขาดเลยค่ะ เพราะว่าในน้ำต้มอ่ะจะเกิดสารพิษแล้วก็ทำให้เกิดอาการท้องร่วงกระทันหันขึ้นมาเลยค่ะ เห็นไหมคะเพื่อนๆ ผักไชยาถึงแม้จะมี ประโยชน์นับอนันต์แต่ว่าก็ยังมี โทษนะคะ เราก็ต้องระมัดระวังในการรับประทานนะคะ ปลูกอยู่ข้างบ้านค่ะ เพื่อนๆบ้านก็ มาเด็ดไปรับประทานได้ไม่มีปัญหาค่ะ แบ่งกันแบ่งปันกันได้ค่ะเพื่อนๆ ก็สำหรับคลิปวันนี้นะคะ ก็แนะนำ สวนข้างบ้าน แต่เพียงเท่านี้นะคะเพื่อนๆ ไว้โอกาสหน้าเจอคลิปหน้านะคะเพื่อนๆ สำหรับวันนี้บ๊ายบาย สวัสดีนะคะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ